โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน แล้ววันนี้เราอยู่กันในช่อง TNP ธนพัฒน์นะครับผม แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม ดัมมี่แลนด์ นะทุกคน เหมือนเดิมเช่นเคยนะวันนี้พกทุนมาที่ ยี่สิบ เอ็ม นะทุกคน วันนี้จะมาปั่นสล็อตอีกแล้ว <coughs> สล็อต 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 มีแต่สล็อต สล็อตเต็มไปหมด เล่น สิบ เอ็ม พอนะทุกคน กัมมี่โบนันซ่านี่เราเล่นไปยัง เล่นไปแล้วใช่ไหม แต่ว่านานแล้ว นานแล้วใช่ไหม นานแล้วก็เดี๋ยวมาเล่นกัมมี่ดีกว่า อยาก อยากเล่นกัมมี่ ก่อนที่จะไปเริ่มนะทุกคนก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าเกมดัมมี่แลนด์เป็นเกมเล่นฟรีนะทุกคนไม่เกี่ยวกับเว็บพนันนะครับผม ถ้าทุกคนเข้าใจแล้วก็เริ่มเลยดีกว่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ เป็นแสนพอ เรื่อยๆร้อยหมุน โอ้ย สวยงาม มาอีก มาอีก อยากได้ฟรีเกมเลยอะ สวย สวย สวยงาม ขอสีม่วง สวย แอปเปิลได้ไหม แปดหมื่นสี่ยังไงต่อ โอ้โห แสนสอง สวยงาม ขอสีม่วง สวย ขอฟรีเกมตอนเนี้ย ตึงตึง ตึงตึง สีเขียว ขาดตัวเดียว กล้วยเอา แตงโมสีเขียว สีม่วงอะไรก็ได้ อุ้ย เกือบเกือบ ไม่เอานะ มาสักทีเถอะ เดี๋ยวมันจะต่ำกว่านี้ เดี๋ยวมันจะไม่ขึ้นเอานะ มาเถอะ มาเลย ลงมาสิ เอ้ย ลงมาสิ สวยงามแล้วไหลด้วย อือหือ อือหือ โดนไปห้าหมุนแล้ว หกหมุนแล้ว น้อยจังอ่ะ โอ้โห ทำไมมันจ่ายแค่นี้เองอ่ะ ไหลหน่อย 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 ไหลอีก โห โคตรน้อยเลยว่ะ แล้วเข้าฟรีเกมไปแล้วด้วย แล้วจะเข้าอีกเมื่อไหร่ ต้องรอเป็นชาติเลยไหม หรือว่ารอจนตังค์หมด สวยงามครับ สวยครับ สวยครับ แอปเปิลมานะ ผมว่ามีลุ้นฟรีเข้าแน่เลยว่ะ เฮ้ย มาอีกแล้ว ตึ้งตึ้งตึ้งเลยอ่ะ อุ้ย คูณสิบห้า ไหลไปก่อน สวยงาม หลัง สองล้านเจ็ด ตัวหนึ่ง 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 เล็กหมุนหนึ่ง สวย ตัวคูณ ตัวคูณ สามล้านเอง น้อยอ่ะ โห จ่ายสามล้านดูดยาวเลยนะ กดเองบ้าง กดเองบ้าง ต้องมาแล้ว อุ้ย มาอีกแล้ว อะไรเนี่ย เข้าบ่อยจริงๆ แต่ก็ดีแล้ว แล้วไหลด้วยไง กล้วยมาก่อนเลย เชอรี่ยังไง เชอรี่ เชอรี่ ทำไมมีน้อยจังวะ จ่ายหนักๆก่อนสิ โอเค ได้อยู่ โอ้โห ไหลถึงเป็นล้อม ปรับเบสดีว่า เงียบเงียบ เงียบแปลกๆ ระบบแม่งน่าจะรู้อะ แบบว่าไอ้นี่เพิ่มเบ็ดละ ได้เวลาดูด สงสัยเมื่อกี้แตกเยอะ จริงๆแตกมาแค่สามล้าน ห้าแสนเลยเหรอ ถ้าไหลก็บันเทิงอะ ถ้าไหลก็บันเทิง ถ้าฟรีเข้าก็บันเทิงอะ ไปทีละสิบพอ ร้อยไม่ไหวเดี๋ยวหมด มันกินยับเลยเว้ย พอแล้วทุกคน สี่หมุนสุดท้าย ยังไง มาให้ลุ้นต่อดิ เบ็ดห้าแสนน่ะ ลมเขียว ฟรีเกม ว้าย หมดแล้ว ไปดูโค้ดกันหน่อยทุกคน มีโค้ดแจกด้วยลืมบอก แต่ไม่เป็นไรหรอก ช่องเราอ่ะคนรู้ อยากได้ลอตเตอรี่ไม่อยากได้นี่เลย โค้ดของเรา โค้ดของเราคือ I C E เอ้ย I C W S U P P N เนี่ยทุกคนโค้ด I C W S U P P N กดยืนยันไปเลย ได้มาแล้ว ห้าหมื่นนะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีนะทุกคนกับกัมมี่โบนันซ่า แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะทุกคน แล้วก็ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ